กราบสวีดัสสวัสดีกับท่านผู้ชม คอหวยพารวยชาแนลแนวทางเสี่ยงโชค เลขเด็ดเลขดัง อัปเดตทุกวันนะครับ มาแล้วนะครับ งวดวันที่ 16 เมษายน 64 นะครับ ม้าสีหมอกนะครับ ให้มานะครับ ให้หลัก 3 หลัก 6 นะครับ วิ่งบนนะครับ เด่น 6 วิ่ง 6 ลูด 6 เลยนะครับ 3 2 3 5 6 2 6 5 3 2 3 5 6 2 6 5 นะครับ บนนะครับ ล่างนะครับ ให้หลัก 4 หลัก 9 นะครับ วิ่งล่างนะครับ หลัก 4 วิ่ง 4 ลูด 4 เลยนะครับ 4 3 4 6 9 3 9 6 4 3 4 6 9 3 9 6 นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ ม้าสีหมอกนะครับ นำไปลุ้นกันนะครับ 16 เมษายนนี้นะครับ ไปตามกันต่อเลยนะครับ งวดวันที่ 16 เมษายน 64 นะครับ เจ้าพ่อปากแดงนะครับ บนนะครับ ให้หลัก 4 วิ่ง 4 ลูด 4 เลยนะครับ 3 ตัวบนนะครับ 2 3 8 2 3 8 เด่นนะครับ เด่นให้ 3 นะครับ 7 6 3 7 6 3 2 ตัวนะครับ 3 1 1 3 3 6 6 3 3 8 8 3 นะครับ ลองครับ ลองให้หลัก 4 นะครับ 9 8 4 9 8 4 4 3 3 4 4 6 6 4 4 8 8 4 นะครับ เจ้าพ่อปากแดงนะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ หลายสำนักหลายอาจารย์นะครับ ที่ให้ข้อมูลเรามานะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณ ไปตามกันต่อเลยนะครับ หลักร้อย หลักสิบ หลักหน่วยนะครับ หลักร้อยนะครับ ให้หลัก 8 หลัก 9 หลัก 0 หลัก 10 นะครับ ให้หลัก 5 หลัก 6 หลัก 7 หลักหน่วยนะครับ ให้หลัก 2 หลัก 3 หลัก 4 นะครับ เด่นนะครับ ให้หลัก 6 หลัก 7 6 7 นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ 16 เมษายนนี้นำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ หลายสำนักหลายอาจารย์นะครับ ที่ให้ข้อมูลเรามานะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณ โชคดีมีโชคนะครับ สุดท้ายท้ายสุดฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับ กราบสวัสดีครับ